สวัสดีครับ ผม Kraiwit CHANSANGEAM รหัสนิสิต หกห้าหนึ่งศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าเก้า วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมการเกษตรที่ชื่นชอบ นำเสนอในรายวิชาผู้นำกับการพัฒนาการเกษตร ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด เทคโนโลยีชีวภาพการเกษตร เทคโนโลยีชีวภาพการเกษตร เป็นการประยุกต์ศาสตร์ความรู้ที่หลากหลาย ทั้งชีววิทยา เคมี และองค์ความรู้ด้านการเกษตร เพื่อพัฒนาจุลินทรีย์ที่ใช้งานทางการเกษตร การดัดแปลงยีน ปรับปรุงพืชหรือสัตว์ ให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ธุรกิจ และแนวทางแก้ไขปัญหาด้านการทางเกษตร ซึ่งปัจจุบันมีการใช้อย่างแพร่หลาย เช่น การใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ในดิน เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเติบโตและทนต่อสภาวะแล้ง ทนต่อวัชพืช ลดการใช้ปุ๋ย และยาฆ่าแมลง หรือแม้แต่การปรับปรุงพันธุ์สัตว์ให้ทนทานต่อโรคระบาด เทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตรถูกนำมาใช้อย่างไร เทคโนโลยีชีวภาพช่วยให้เกษตรกรมีเครื่องมือที่สามารถทำให้การผลิตมีราคาถูกและสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้มากขึ้น ตัวอย่างเช่น พืชเทคโนโลยีชีวภาพบางแห่งสามารถออกแบบมาเพื่อทนต่อวัชพืช และยังทำให้ควบคุมวัชพืชง่ายและมีการใช้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประโยชน์ของเทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตรได้แก่ หนึ่ง การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการเกษตรส่งผลให้เกิดประโยชน์แก่เกษตรกร ผู้ผลิต และผู้บริโภค เทคโนโลยีชีวภาพช่วยในการควบคุมแมลงและการจัดการวัชพืชได้อย่างปลอดภัยและง่ายขึ้น สอง เทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตรได้รับการใช้เพื่อปกป้องพืชจากโรคร้าย เช่น ไวรัสมะละกอในใบมะละกอที่รุนแรงขึ้นถึงขั้นมีคนคิดว่าจะทำลายอุตสาหกรรมมะละกอของฮาวาย แต่สุดท้ายมะละกอก็ทนต่อโรคได้ผ่านทางวิศวกรรมพันธุกรรม สิ่งที่ช่วยให้อุตสาหกรรมมะละกอของสหรัฐยังคงเดินต่อไปได้ สาม พืชเทคโนโลยีชีวภาพสามารถทำฟาร์มได้ผลกำไรมากขึ้น โดยการเพิ่มคุณภาพของพืชและในบางกรณีอาจจะเพิ่มผลผลิตได้ สี่ พืชเทคโนโลยีชีวภาพอาจให้ลักษณะคุณภาพที่ดีขึ้น เช่นระดับเบต้าและแคโรทีนในข้าวที่เพิ่มขึ้น เพื่อช่วยในการลดการขาดวิตามินเอและปรับปรุงองค์ประกอบของน้ำมันในคาโนลาถั่วเหลือง และข้าวโพด งานด้านเทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตรแบ่งออกเป็นสามส่วนที่สำคัญได้แก่ งานด้านพันธุศาสตร์โมเลกุล งานด้านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช งานการส่งถ่ายยีน พันธุพันธุศาสตร์โมเลกุล เป็นงานที่ศึกษาถึงความแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตในระดับสารพันธุกรรมหรือมี ดี เอ็น เอ ซึ่งสามารถบอกถึงความแตกต่างได้ละเอียดและแม่นยำกว่าการแยกความแตกต่างจากสิ่งที่เห็นหรือปรากฏภายนอก ทั้งนี้โดยการนำคุณสมบัติของ ดี เอ็น เอ ที่มีลักษณะเฉพาะและมีความแตกต่างกันในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดมาตรวจสอบโดยวิธีการต่างๆของงานด้านพันธุศาสตร์โมเลกุล การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช เป็นวิธีการเพาะเลี้ยงเซลล์หรือชิ้นส่วนต่างๆของพืช ให้เกิดการเจริญเติบโตหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงตามความต้องการบนอาหารสังเคราะห์ภายใต้สภาพแวดล้อมของการเพาะเลี้ยงที่สามารถควบคุมได้ เทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก่อให้เกิดประโยชน์หลายประการ เช่น เพื่อการขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนต้นพืชให้ได้ปริมาณมาก เพื่อการปรับปรุงและคัดเลือกพันธุ์พืชให้มีลักษณะตรงตามต้องการ รวมทั้งเพื่อการกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมให้เกิดพันธุ์พืชใหม่ที่มีลักษณะแตกต่างไปจากเดิม การส่งถ่ายยีน เป็นงานที่อาศัยความรู้และวิธีการต่างๆของด้านพันธุศาสตร์โมเลกุลและการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชใช้ร่วมกับเทคโนโลยีการส่งถ่ายยีนเพื่อส่งถ่ายยีนหรือหน่วยพันธุกรรมที่ทำหน้าที่ควบคุมการแสดงลักษณะต่างๆในสิ่งมีชีวิตที่ต้องการเข้าสู่พืชหรือสัตว์เป้าหมายทำให้เกิดการเพิ่มหรือเปลี่ยนแปลงลักษณะทางพันธุกรรมแก่พืชหรือสัตว์ให้มีลักษณะตามต้องการ จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตรจะถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้ผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรมีคุณสมบัติพิเศษในหลายด้าน ทั้งเรื่องการเพิ่มผลิต ความทนทานต่อภัยแล้งโรคและแมลงศัตรูพืช หรือปัจจัยด้านการเจริญเติบโตต่างๆ เป็นต้น ซึ่งนับเป็นเรื่องดีที่ปัจจุบันการเกษตรถูกนักพัฒนา นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ มาปรับใช้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การเกษตรด้านต่างๆ ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่แพ้การพัฒนาด้านอื่นของสังคม สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ